อ่ะคุณแม่คะ นานๆไม่ค่อยได้ให้ของเลยค่ะช่วงเนี้ย
อ๋อเอาตัดได้หน่อยค่ะ
อ๋อไม่สะดวกค่ะเอาของให้ก่อนค่ะ
อุ๊ย มันคงจะเป็นเก่งตัดได้หน่อย
เดี๋ยวซี่เปิดก่อนสิคะ
โอ้ยความสุขของฉัน ถ้าฉันมีลูกอ่ะ
เป็นลูกไปตะ
อุ๊ย
อะไรอะคะ
เอาทุกคืนไหมอ๋อ
ไม่ชอบเหรอ
โอ้ยที่สุดอ่ะ
อุ๊ย
เอาไว้แบบไปหิ้วไปเก๋ๆแบบ
มองว่า
เนาะ
ตายแล้วอ่ะเก๋ๆอ่ะ
สตรอเบอรี่อ่ะเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบหิ้วคาดไป
เอาแบบใส่ใส่นั่นอ่ะใส่ยาดมยาลม
กางเกงขาสั้น เออเห็นไหม
เลิศอ่ะขอบคุณนะคะสำหรับการดูแลเอาใจใส่ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
กรุบปะ อ่ะแล้วเขาโชว์หุ่นทำไมวะ
รักนะหมดใจ
เออหมดใจค่ะอืม
จุ๊บจุ๊บ
อันนี้ซื้อจากเพื่อนแม่เยโคกอะไรอ่ะ
เอ้า
พรอมทองอ่ะ
อ๋อผมทองเหรอ
พรอมทองกางเกงอ่ะร้านกางเกงอ่ะเพื่อนแม่หนูบอกว่า
อ๋อเพื่อนรักกัน
อันนี้ฉันเอฟให้แม่เลยนะ
พรมทอง
เออเป็นไง
เราจะรักกันมากเพราะว่ากางเกงร้านเขาสวยมาก
โอเคพอค่ะพร้อมทองไม่ได้ให้แม่หนูจ่ายตังค์เนาะ
ตายแล้วขอบคุณนะคะ
ต้องหนูค่ะ
จุ๊บจุ๊บค่ะรักค่ะ
เออ จ้ะ
ถือไปเลยได้ไหม
เอาได้สิเข้าอยู่สวยอยู่ลด
ถือได้ไหมเนี่ย
อ่ะจบ จบค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจบนิดนึงนะคะก็แว่นตาหลุยนะคะแล้วก็กระเป๋าใบนี้นะก็ไปเบาๆสำหรับวันนี้นะคะแม่ลีค่ะ